มาใส่ใครดี มาเพื่อนกำลังลำบาก มาแล้วเพื่อนอดทนไว้ มาแล้วจ้า โดดไป2ยังไง ระเบิดพลังคอสโม XQ ไปที พลังคอสโม XQ ไปที เหลือซิลสักตัวอ่ะเพื่อนเพื่อนต้องช่วยแล้วแหละ มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน มาแล้วจ้าวัยรุ่น มาแล้วจ้า ไอเทนมึงโดนเช็คบิน ระเบิดพลังคอสเทนมึงโดนเช็คบิน ระเบิดพลังคอสโมตายไปหนึ่งฟอร์เรนตายยังวะฟอร์เรนตายละต่อไปตามมึงซิล พี่มาแล้วน้อง เอาอียอนก่อนเลยแล้วกันมึงยอนอย่าดันพี่ยอนตายไปเลยครับตอนนี้ AQ แตกไปทีโอ้พี่มาแล้วน้องเอาอียอนก่อนเลยแล้วกันมึงยอนอย่าดันพี่ยอนตายไปเลยครับตอนนี้ AQ แตกไปทีโอ้โหเรียบร้อยเหลือเทนยังไงเทนยังไงเทนเทนกูมีเกาะไฟเทนมาดิเหลือเทนยังไงเทนยังไงเทนเทนกูมีเกาะไฟเทนมาดิมีเกาะ skill หนึ่งกดไม่หมดทอยก็กดครับช่วงนี้ระเบิดพลังคอสโมไปทีจะแลกกับกูคนละหมัดปะล่ะเพื่อนคนละหมัดปะล่ะเพื่อนจะแลกกับกูคนละหมัดปะล่ะเพื่อนคนละหมัดปะล่ะเพื่อนคนละหมัดปะล่ะโอ้ย triple kill และก็ต้องเป็น quad kill ของจริงครับ โอ้โห เพื่อนถึงกับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม TMC หรือว่า Tenmaze นะครับ จะมาเล่น xeniel ออฟเลน นะครับรู้สิว่าจะโหดและแรงขนาดไหนนะครับแล้วตอนนี้เหมือนจะเจอกับซิลป่ะไม่ซิลก็ตูเลนนะครับรู้สิว่าเราจะมาเจอใครนะครับ Welcome to the area about โอ้ยภาพใกล้อีกแล้วทำไมกูไม่รู้จะเขตจากจำวะเนี่ยตั้งค่าภาพก่อนนะครับจังหวะนี้เขาโค้งเขาโค้งใครเข้ามาฮักเจ้าเด้อแถวนี้วะชิบหายแล้ว แล้วใคร <laughs> ก็มาเหม็นความรักแถวนี้ให้ตายเถอะมาพร้อมละตั้งค่าอยู่นานนะเหม็นความรักอะไรกันให้ตายเดี๋ยวโรบิตีคลิปเร็วอยู่นะครับผมคิดว่าแล้ว skill หนึ่งเนี่ยเนี่ยนะแรงจัดเจอตูเลนนะเจอหน้าสักทีอันแน่อุ้ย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 ลุมเหรอ2-1ไม่ถือว่าลุมนะเพื่อนอุ้ยวอลเลตเราได้ first blood ไปก่อนเลยครับของชิ้นแรกนะครับเอาเป็นรองเท้าต้านสถานะก่อนนะครับเฮ้ย sup ก็ได้ค่าครับโหดเกินทีมเรามันโหดกันนี่หว่าให้ตายเถอะตัวนี้มันรู้สึกว่าเคลียร์ creep เร็วเลยนะครับดูดิเห็นปะ skill หนึ่งมันนิ่งเคลียร์เร็วนะครับ skill หนึ่งเป็นอะไรของกูเนี่ยไปช่วยเอาแดงเพื่อนเอาอยู่นี่มึงเอาแดงเพื่อนกูเหรอฮะสักทีสินะสักทีทีสินะสักทีอ่ะอ้าวเพื่อนมึงลาดกูเห็นยังอ่ะฮะปักฮากินหัวมึงไงเลวร้ายจริงๆครับลาด creep แล้วเฉยชิ้นต่อไปนะครับเอาเป็นเกาะไฟนะครับเป็นท่าออปรานะครับผมจะได้เคลียร์ creep เร็วขึ้นกว่าเดิมนะตอนนี้เริ่มตีแล้วนะครับ warp ใส่ใครดีมาเพื่อนกำลังลำบากมาแล้วเพื่อนอดทนไว้มาแล้วจ้าโดดไป2ยังไงระเบิดพลังคอสโม XQ ไปทีพลังคอสโม XQ ไปทีเหลือซิลสักตัวอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูจะตายแล้ว อ๋อไม่ตายครับเดินกลับเลยกูแบบนี้โหขามาครับมาอย่างเท่นะครับบินมานะครับขากลับเดินกลับโอ้ชีวิตเทพนี่มันเศร้าจริงๆเลยให้ตายเถอะเฮ้ยโถตูเลนเคลียร์เสร็จแล้วครับต้องรีบมารับ creep เฮ้ยแต่เรารับ creep ทันเฉยเลยนะครับนี่นะดู skill แต่ละทีมันหนักแน่นซะเหลือเกินอ้าวลาด creep ไม่ได้ครับเฮ้ยโอ้ยมันทำไมลืมทุยกดตีไม่โดนห่ามึงเอ้ยตูเลนว่าไงเพื่อน ตูเลนว่าไงตูเลนว่าไงช่วยยกอีกทีนึง ระเบิดพลังคอสโม โอ้ตูเลน เรามีเพื่อนเป็นมังกรนะครับให้มังกรช่วยตีตูเลนแต่รับ creep กลางก่อนนะวัยรุ่นเฮ้ยตอนนี้ได้ของเล็กมาแล้วครับของเล็กของใหญ่ ยังไม่หายเหม็นความรักอีกแล้วให้ตายเถอะตอนนี้เพื่อนน่าจะไม่มีประเด็นนะเฮ้ยมีนะข้างบนต้องช่วยแล้วแหละมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน มาแล้วจ้าวัยรุ่นมาแล้วจ้าไอเทนมึง โดนเช็คบิลระเบิดพลังคอสเทนมึง โดนเช็คบิลระเบิดพลังคอสโมตายไปหนึ่งฟอร์เรนตายยังวะฟอร์เรนตายละต่อไปตามมึงซิลกูปล่อยให้มึงหนีไม่ได้แล้วเพื่อนกูให้โอกาสมึงหนีไปหลายรอบแล้วมึงไม่หนีเองนะระเบิดพลัง คลิปล่างเราเสียหายเลยครับขอบคุณเหมือนกันครับ กูโดนไอคิว2รอบแล้ว แขนใจเหลือเกินช่วงนี้แขนเกินยังไงไปรุ่นโดดดักไปทีคีพี่ขอนะน้องส่วนตัวน้องพี่ก็จะขอเหมือนกัน โอ้โหหนีไปแล้วครับโดนระเบิดพลังคอสโมไปทีนะครับก็กลัวเลยนะช่วงนี้รู้สึกว่าตัว Xeniel เองนะครับเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างที่จะอึดเลยนะอึดแล้วก็แรงด้วยนะครับเอามา offlane เนี่ยผมคิดว่าเล่นดีนะว่าเอาไปใช้กับ rank ก็ได้นะครับเนี่ยแต่ว่านะก็เลือกให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับแต่ถ้าผมแนะนำก็เป็นแบบว่า build tank ไปเลยนะครับก็จะระเบิดพลังแรงนะครับถึกแล้วก็แรงด้วยนะครับผมแล้วเลนบนก็มีประเด็นอะไรวะนะช่างมันเถอะครับซัดฟอร์เรนก่อน ไปเลยเพื่อนเปิดเลย มาแล้วจ้ะพี่น้องโดด ระเบิดพลังมาแล้วจ้ะพี่น้องโดด ระเบิดพลังฟอร์เรนโดนลุมครับเอาเลนบนไม่บวกกันเหรอเราอย่าไปช่วยซะหน่อยตายเสร็จแล้วนะครับก็เอามาเอากลางต่อครับตามสูตรของเรานะครับสายแท็ก เอา อเมริกาโน่เดี๋ยวโดนนะอเมริกาโน่เนี่ยต่อไปเอาเป็นของกันเวทครับ Maiden of Troy นะครับเพราะว่าฝั่งเขาเป็นเวท2ตัวไงถ้าไม่ออกกันเวทนี่จะยากไปหน่อยนะครับรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเคคีปเร็วมากเลยเนี่ยเฮ้ยเพื่อนหลักว่ะเราก็ดักด้วยละกันกระทืบไปทีเบ่งพลังคอสโมครึ่งหลอดเลยครับแรงไปไหนก่อนแรงไม่ไหวช่วงนี้เอาเจออเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลปะมายังไงมาแล้วต้องหนีค่าตั๋วไปทีระเบิดพลังคอสโมช่วงนี้ creep กลางสำคัญที่สุดครับ เคลียร์ creep ก่อนนะเพื่อนช่วงนี้ creep กลางสำคัญเอามาเยอะ มาเยอะแล้วห้าวซะด้วยหมอนี่มาเยอะก็ไม่บอกมาหลอกให้รักทำไมเลนกลางเราโดนเคลียร์ไปแล้วต้องรีบกลับไปกลางหน้าที่มันค้ำคอนะจริงๆอย่าไปช่วยบินช่วยแน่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  พี่มีเกาะไอ้น้อง <laughs> skill 1รี cooldown นะครับใช้เกาะป้องกัน ulti ซะเลยโอ้โหหมอนี่มันอยากโดนช้อนแกงครับหมอนี่ต้องจัดให้มันสักที เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย เฮ้ยชิบหายละ ชิบหายละ เฮ้ยเพื่อนได้ออนสลักแล้วนะครับโคตรโหด เอาแรงอะเนี่ยมันแรงอะเนี่ยตายแล้วครับไม่ได้กลับบ้านสักทีแบบนี้ชิบหายแล้วครับมาหรือเปล่าอาจจะ คุณว่าจะโดน ulti ใส่หน้าซะแล้วครับสงสัยป้อมนี่คงจะต้องปล่อยแล้วล่ะครับรู้สึกว่ากันไม่อยู่แล้วกดดันเราถึงขีดสุดเหลือเกินช่วงนี้ให้ตายเถอะโรบิน สดชื่นกลับบ้านแล้วรู้สึกสดชื่นก็ไปอาบน้ำอยู่บ้านมาอาบน้ำอยู่บ่อกลับเองไม่มีคนส่งกลับนะครับช่วงนี้มันไม่ตีป้อมด้วยนะรู้สึกว่าทำไมมันไม่ตีป้อมอ่ะงงเล่นบนมีประเด็นครับแต่ว่าเพื่อนกดดันหน้าป้อมนะ ไม่ลงดีกว่าให้ตายเถอะเฮ้ยเลนกลางครับเลนกลางจะเอาคนนั่นแหละจะเอาคนนั่น แถม creep เปล่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนบวกแล้วแต่ว่า creep ยังไม่เสร็จครับไวโอเลตมาแล้วจ้า พี่มาแล้วน้องเอาอียอนก่อนเลยแล้วกันมึง ยอนอย่าดันพี่ยอนตายไปเลยครับตอนนี้เอคิวแตกไปทีโอ้พี่มาแล้วน้องเอาอียอนก่อนเลยแล้วกันมึง ยอนอย่าดันพี่ยอนตายไปเลยครับตอนนี้เอคิวแตกไปทีโอ้โหเรียบร้อยเหลือเทนยังไงเทนยังไงเทนกูมีเกาะไฟเทนมาดิเหลือเทนยังไงเทนยังไงเทนกูมีเกาะไฟเทนมาดิมีเกาะ skill หนึ่งกดไม่หมดทอยก็กดครับช่วงนี้ระเบิดพลังคอสโมไปทีจะแลกกับกูคนละหมัดปะล่ะเพื่อนคนละหมัดปะล่ะเพื่อนจะแลกกับกูคนละหมัดปะล่ะเพื่อนคนละหมัดปะล่ะเพื่อนคนละหมัดปะล่ะ โอ้ย triple kill และก็ต้องเป็น quad kill ของจริงครับโอ้โหเพื่อนถึงกับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไข่มาเปิ้ลฮักตัวเนื้อเลยใจเย็นนะเพื่อนโอ้โหไงล่ะ quad kill ไปทีครับมาลงมาทีเก็บหมดเลยครับผมต่อไปเป็นฟอสเคปเลยกันนะ เกินไปธรรมดาเพื่อนนายจะต้องชิลกับแบบว่าเอ้ยนายจะต้องชินกับฉันทักทีนะเพราะว่าฉันก็โชว์อย่างงี้พวกนายเห็นบ่อยต้องแปลกใจกันนะเพื่อนๆกลายเป็นคนขี้โม้ไปแล้วครับตอนนี้ ระเบิดพลังคอสโมยังไงตูเลนรู้สึกว่าตีไม่เข้านะช่วงเนี้ยแม่ไม่กลับบ้านซะด้วย ระเบิดพลังเคาะระเบิดพลังเคาะ มันลาดกูอีกแล้วแม่งสับป้อมเลยเลนบนนี่ขยันมีประเด็นเนาะนี่เราก็ขยัน warp นะ warp ลง warp ลงอย่างเดียวเลยครับเรียกว่าเป็นตัวที่เติมเพื่อนได้เร็วมากเลยนะครับแต่ว่าขากลับเนี่ยต้องเดินกลับนะครับเอ้าฟอร์เรนโดดหนีดิครับชิวๆโอ้ยมังกรช่วยอีกทีนึงโอ้ยเดี๋ยว4 วิเพื่อน2 วิ 1 วิ โดดหนีแบบดิจิตอลไม่ได้แดกเกือบตายนะครับตัวเราสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะครับฉะนั้นอย่านะครับอย่าไปสู้กับฟอร์เรนเจียวนะครับให้ใช้ skill 2นะครับโดดข้ามกำแพงมาเลยนะครับที่ถ้าเราโดดข้ามกำแพงนะครับฟอร์เรนจะตามฆ่าเราไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ อ๋อเปลืองน้ำมันไปทีแต่ว่า อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลแก้วหนึ่งซัดกระบอกโบกไปทีโบกหน้าโบกหลัง อย่าเดินหนีฉัน มาสักที เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะช่วงนี้พวกนี้มันพ่วนเยอะนะครับช่วงนี้เดี๋ยวพูดอะไรติดขัดเหลือเกิน วิ โอ้โหแบทแมน dominating แล้วนะครับผมได้อะไรได้อย่างเนี่ยผมฆ่าไป6แล้วเนี่ยจ้าโซนเข้ากลางครับมีอะไรให้เราดูด้วยเฮ้ยตูเลนอยู่ล่างเสร็จกูอย่างงี้เสร็จกูเบ่งพลัง cosmic power atomic braves โอ้ยเพื่อนโคตรโหดส่งสติกเกอร์กูอีกมึงลาดกูนะเพื่อนยังมีหน้ามาส่งสติกเกอร์อีกนะให้ตายเดี๋ยวรู้สึกว่าตัวนี้มันตบหนักมากเลยตบเปี้ยนเปี้ยเลยนะครับเอาฟ้าซะหน่อย นี่ลาดบับไปแมนอ้าวเทนว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน ระเบิดพลัง cosmic ปะล่ะไม่โดนครับ แม่วัยรุ่นใจเย็นเด้อเดี๋ยวไปเอาคลิปยังไงจะไปเอาหรือเปล่าช่วงนี้เดี๋ยวไปป้อมล่างด้วยครับช่วงนี้นะนี่ลาดป้อมไปด้วยโคตรเซียนเดี๋ยวไปเอาป้อมกลางต่อครับเพราะว่าเวลามันถึงป้อมนี้มันจะเดินช้าไงเอาให้มันครบ โดดแม่ง 2-3 ตัวนี่แหละยังไงถึงกับวงแตกฟอร์เรนไปนะครับ ยังไงมึงฟอร์เรนยังไงเอาจะสู้ลิอาจจะสู้กับพี่เอา ไอ้กิลเดอร์มึงล้านอีกแล้วควบคุมถุงชน3ตัวมียก3ตัวไปเอายังไงจ้าพี่น้อง เอาคีบหมดพี่น้องครับคีหมดพี่น้องใจเย็นโอ้เลือดหมดเอาล้างตูดตรงนี้ตอนนี้สกอร์อยู่ที่606นะครับเรียกว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยแบทแมนอย่างโหดโดดลงมายังไงล่ะพี่น้อง เอาดันอะไรเพื่อน เบ่งพลัง cosmic power โดนเกาะไปที มึงไม่หนีใช่ไหม ป้อมหมดครับป้อมหมดเดือดเหลือเกินตรงนี้ก้าวร้าว legendary โอ้โห legendary นะครับเดนล่างมีปัญหาครับเดนล่างมีปัญหานะเพื่อนอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลหรือเปล่า ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ เอคิวลั่นไปทีโอ้โหโดนล้านอีกแล้วหามึงสดชื่นไหมเพื่อนมาสดชื่น ผ่านละกูผ่านละกูผ่านละ อดเบ่งพลังคอสโมเลยกูยังไงฟอร์เรนเอาเปล่า เอาโดนลำเอา หนีก่อนนะครับเราสู้ฟอร์เรนไม่ได้แล้วเราสู้เฉพาะตัวที่เราสู้ได้นะครับตัวที่เราสู้ไม่ได้เราก็จะไม่บวกนะของชุดท้ายเอาเป็นของเวทแล้วกันเป็น Holy of Holy ดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยว เราเป็นมงกุฎสีเหลืองนะครับให้เขียนอาร์แคมให้มีพลังเวทมันรู้สึกว่าโดดไม่แรงเลยให้ตายเถอะอยากแบบว่าแรงกว่านี้ครับฟอร์เรนไปลำในวงซะแล้วยังไงพี่น้องยังไงโดดผิด ยังไงล่ะเทนดันอะไรจะพี่น้องยังไงจะพี่น้องยังไงจ๊ะ ไม่ได้ฆ่าอีกแล้วกูเอาตูเลนไม่กลับบ้านนะเพื่อนตูเลนไม่กลับบ้านเหรอ ตูเลนโดดใส่สักทีโหเข้าไปตายแล้วครับจังหวะนี้ซิลก็ตายครับโอ้โหวันนี้ไม่มีใครกันป้อมแล้วเสร็จโจรบัดนี้ก็ตีป้อมเลยเพื่อนเราจะได้ยืนแอคนะครับช่วงนี้ ยืนหล่อเท่ไปทีครับโอ้โหเรียบร้อยครับเกมไวจัดเป็นชัยชนะของ TMC นะครับในจังหวะนี้อุ้ย quadra kill นะครับโหดมากเหรียญทองแท้งเลยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆ709ครับโหดไม่ไหวช่วงนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมคิดว่าตัดออกมาแล้วเนี่ยคงจะไม่ถึง10นาทีแน่นอนครับฉะนั้นผมก็จะทิ้งไฮไลท์นะครับให้ทุกคนดูแล้วกันนะเป็นไฮไลท์แบบว่าไฮไลท์ทั้งเกมนะมาใส่ช่วงท้ายคลิปนะครับนะให้มันครบ10นาทีนะถ้าใครอยากดูก็ดูนะครับถ้าใครไม่อยากดูก็ปัดทิ้งไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันวันเพ็ญเดือน12บ๊ายบายจ้ะ